สวัสดีครับผมประสานศักดิ์วิเศษนะครับวันนี้พามาลุยสวนทุเรียนนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก มีนาสองห้าหกหกครับเอ่อที่บ้านป้าไพนะครับป้าอำไพอยู่ตำบลนาชุมเห็ดนะครับตำบลนาชุมเห็ดอำเภอย่านตาขาวจังหวัดตรังนะครับวันนี้ซึ่ง ส่วนนี้นะครับมีสภาพที่เสื่อมโทรมมากๆเลยครับ โดยที่มีทั้ง เป็นเพี้ยหอยนะครับแห้งก้านธูป แล้วก็โอ้โห คือ ดูสภาพนะครับเสื่อมโทรมมากๆเลยของสวนนี้ครับ ครับเนี่ยโอ้โหเสื่อมโทรมมากเลยครับนี้ถามว่ามีลูกไหมมีลูกครับ แต่ใบไม่มีเลยครับนะครับ ลักษณะของใบ อ่า นี่ใบจะแห้งแล้วก็ใบจะร่วงครับ เนี่ยเป็นอย่างนี้ทั้งสวนเลยครับ ซึ่งก็ของป้าภัยครับก็ได้เปิดใจใช้คู่หูอัศจรรย์ของเรานี่ต้นนี้แห้งเลยครับเนี่ยต้นนี้แห้งเป็นแห้งก้านธูปนะครับเป็นอย่างนี้ค่อนข้างที่เยอะมากครับ เดี๋ยวผมขอเอ่อ พาเดินดูว่าเป็นยังไงบ้างครับ อันนี้เพิ่งเปิดใจครับใช้คู่หูอัศจรรย์ของเราเป็นครั้งแรกครับอ่า แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์ด้วยครับ ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรในต้นนี้ครับซึ่งแทบจะไม่มีใบเลยครับถือว่าเสื่อมโทรมมากๆเลย ครับเป็นอย่างนี้ทั้งแปลงเลยครับนี่ครับ นี่ครับโอ้ย ครับ ซึ่งช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ทุเรียนเริ่มเป็นลูกนะครับแต่ของป้าไพเนี่ย ก็ถามว่ามีไหมมีเป็นส่วนน้อยมากครับ เนี่ยต้นนี้ครับอันนี้คือไม่มียอดเลย ครับ ครับผม เอ่อดูหลายต้นครับเนี่ยส่วนมากก็ ลมจะแรงแล้วก็จะใบร่วงครับใบร่วง ครับแทบจะไม่มีใบเลย ปึ๊บ นะครับ นี่ครับ ต้นเสื่อมโทรมมากครับถือว่าเสื่อมโทรมมากเลย ครับ อันนี้เป็นทุเรียนนะครับมีหลายรุ่นครับ ตั้งแต่อายุ สองปีสามปีครับ บางต้นก็สี่ปีแล้ว นะครับดูต้นนี้ครับ อันนี้ซึ่งเป็น เพี้ยหอยนะครับเพี้ยหอยอันนี้เป็นที่ตามต้นหมดเลยครับเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับ นะครับเนี่ยเป็นทุกใบเลย ครับ โอ้โหเนี่ยเยอะมากเลยครับเป็นทุกใบเลย ครับ ครับวันนี้ผมก็ได้ นำคู่หูเสจันนะครับของเราสามเกลอเวอร์แพนนะครับ ปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรด้วยเพื่อมาฟื้นฟูส่วนนี้ครับ แล้วก็มาดูกัน คลิปหน้าว่า หลังจากที่เราฟื้นฟูแล้ว ผลออก จะผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้าง ครับว่าจะฟื้นฟูได้ไหมจะทำสำเร็จไหมแล้วก็จะฟื้นฟูได้ไหมครับมาดูกันในคลิปหน้านะครับ ครับสวัสดีครับ